สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง มีแต่ควายเท่านั้นที่ทำ อนุทินนำสสภูมิใจไทยรายงานตัวสภา ยักไหล่ปมจ่ายหนึ่งร้อยล้านซื้องูเห่าแลกโหวต มั่นใจภูมิใจไทยเอกภาพปึกโหวตประธานสภา ยันต้องสร้างความสามัคคีทุกพรรค แจงยังไม่คุยบิ๊กป้อม ปมบินอังกฤษคุยดีลลับ รู้แค่ไปเที่ยวพักผ่อน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่รัฐสภา นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย นำสสพรรคภูมิใจไทยเข้าสักการะพระสยามเทวาธิราช และศาลตายายประจำรัฐสภา เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย ก่อนนำสสของพรรคเข้ารายงานตัวสสต่อ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร โดยนายอนุทินกล่าวระหว่างการเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำรัฐสภาว่า วันนี้วันดี จึงนำสสเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำรัฐสภา หลังจากเมื่อวานนี้มีการปฐมนิเทศสส เมื่อถามถึงกรณีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เดินทางไปที่อังกฤษได้พูดคุยกันหรือไม่ หลังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า อาจจะเดินทางไปพบใครโดยเฉพาะนายทักษิณชินวัตรที่มีรายงานว่าอยู่ในประเทศโซนยุโรปช่วงที่ผ่านมา นายอนุทินกล่าวว่า ตนไม่ได้พูดคุยกับพลเอกประวิตร แต่ทราบว่าได้เดินทางไปท่องเที่ยวและพักผ่อน หลังจากนั้นนายอนุทินให้สัมภาษณ์อีกครั้ง ก่อนเข้ารายงานตัวว่า ตนใช้ฤกษ์สะดวกในการเข้ารายงานตัว ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา พรรคได้จัดสัมมนาสสของพรรควันนี้จึงนัดมารายงานตัวพร้อมกัน ซึ่งการสัมมนาเป็นการทำความคุ้นเคย และละลายพฤติกรรม รวมถึงแนะนำการทำงานของพรรคและแนวคิดพรรค เพราะมีสสใหม่เกือบ สามสิบ คน แม้ส่วนใหญ่จะเป็นคนใกล้ชิดกัน โดยสิ่งที่ตนย้ำกับสสใหม่คือ ความสามัคคีและยึดประโยชน์สูงสุดของบ้านเมือง เมื่อถามถึงทิศทางการโหวตประธานสภาผู้แทนราษฎร นายอนุทินกล่าวว่าพรรคภูมิใจไทยโหวตไปในทิศทางเดียวกันแน่นอน เรามีความสามัคคี และต้องการสร้างความสามัคคีกับทุกพรรค รวมถึงสร้างความสามัคคีในชาติบ้านเมืองให้มากที่สุด ส่วนหากจะมีคนที่โหวตแตกต่างออกไปนั้น ตนมั่นใจว่า สสผู้ทรงเกียรติพูดคุยกันรู้เรื่องอยู่แล้ว อย่างมากก็หยิกท้องนิดหน่อย ยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยมีเอกภาพเป็นปึกแผ่น เมื่อถามถึงกรณีที่มีกระแสข่าวซื้อเสียงสสหัวละหนึ่งร้อยล้านบาท เพื่อแลกการโหวต นายอนุทินกล่าวว่า คนรับก็เป็นงู แต่คนจ่ายเป็นอะไรไม่รู้ ที่มีสองเขา คงไม่มีคนจ่าย มีแต่ควายจ่ายเท่านั้น เมื่อถามถึงกรณีความเป็นไปได้ของรัฐบาลเสียงข้างน้อย นายอนุทินกล่าวว่าไม่มีทางเป็นไปได้พรรคภูมิใจไทยไม่มีแนวคิดและไม่เชื่อว่าเรื่องดังกล่าวรวมถึงจะไม่ไปในทางนั้นแน่นอน เมื่อถามย้ำว่าหากพรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้และเปลี่ยนมาเป็นพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแทนพรรคภูมิใจไทยจะไปร่วมหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณใดๆออกมาเขาจะประชุมตั้งรัฐบาล หนึ่งถึงสอง วันนี้แล้วและไม่มีสัญญาณใดๆออกมาในแง่ของความล้มเหลวของการจัดตั้งรัฐบาลตนก็ขอให้กำลังใจ ขณะที่พรรคภูมิใจไทยขอทำหน้าที่สส เมื่อถามถึงทิศทางการโหวตแคนดิเดตนายกที่จะถูกเสนอชื่อต่อรัฐสภา นายอนุทินกล่าวว่ามีแต่แคนดิเดตนายกของพรรคภูมิใจไทยเท่านั้นขอขอบคุณข้อมูลจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ